ฟิลเลอร์เป็นก้อนนะคะ เจอบ่อยมากบริเวณใต้ตา ซึ่งลักษณะที่จะเจอเนี่ยก็คือจะเห็นว่าเป็นลำโดยเฉพาะเวลายิ้ม อันที่2คือจะเป็นลักษณะช้ำๆ อันที่3จะเป็นแอ่งด้านล่างลำนะ ซึ่งมันจะทำให้หน้าเราดูโทรมแล้วก็หน้าไม่สวยเพราะหน้าอูมแล้วก็ตาก็จะเล็กลง เกิดจากการใส่ฟิลเลอร์ที่เยอะเกินคนคนนั้น คำว่าเยอะเกินเนี่ยมันไม่ได้มีปริมาณที่แน่นอนนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าผิวคนนั้นเป็นยังไง เช่นบางคนกล้ามเนื้อบริเวณนี้เกร็ง แปลว่าใส่ฟิลเลอร์ตรงนี้เยอะไม่ได้ เพราะมีโอกาสเป็นก้อนสูง หรือบางคนผิวบางมากต้องระวังในการฉีดตื้น เพราะอาจจะเกิดปรากฏการณ์ Tyndall effect เป็นลักษณะช้ำ หรือบางคนผิวปกตินี่แหละ แต่ใส่เยอะเกินไป วิธีการแก้สลายออกด้วยยาสลายฟิลเลอร์ การสลายเนี่ยก็ต้องมีความแม่นยำระดับหนึ่ง เพราะฟิลเลอร์บางทีอาจจะอยู่ลึก อาจจะอยู่ตื้น ต้องพยายามสลายให้ถูกชั้น ถ้าสลายถูกชั้น เวลาเติมกลับเข้ามาใหม่ก็จะได้ไม่ต้องใช้เยอะ บางคนเป็นก้อนเป็นลำหรือมีปัญหาไม่เยอะ ก็อาจจะใช้เครื่องเช่น Thermage กระชับผิวบริเวณนี้ แต่พออายุเราเยอะขึ้น ผิวเราไม่กระชับลำตัวนี้ก็จะชัดขึ้น ถ้าเป็นกรณีนี้ก็ใช้เครื่อง Thermage กระชับค่ะ